สวัสดีสวัสดี FC ติ่งแมคโครครับ นี่ครับพื้นที่ริมน้ำก่อนดำเนินการนะครับที่ประมาณสัก ไร่กว่าๆนะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะปรับพื้นที่นะครับ ปรับหญ้าก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูว่าจะทำยังไงให้สวย นี่นะนู่นบ้านเจ้าของ ริมน้ำสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวปรับให้ดี ต้องการให้ทางนี้สูงนะครับน้ำจะได้ไปทางโน้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ทำเป็นชั้นๆนะครับ จะได้ ยืนตัดหญ้าได้นะได้มีกระพักบ้าง <laughs> ถ้าออกแบบให้ เหมือนกับว่าถ้าเกิดมีของหล่นลงมาก็ยังมาค้างตามกระพักเนี่ยครับ นะนี่หนึ่งชั้นนี่ชั้นหนึ่งแล้วก็บนโน้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างล่าง ถ้าเกิดอยากจะตัดหญ้า หรือว่าดูแลความสะอาดอะไรก็ง่ายครับ เสร็จเย็นพอดี ก็เลยต้องมาต่อคลิปตอนเช้าตอนสายนะฮะ เสร็จมืดเลยเป็นงานชั่วโมงครับ ปรับพื้นที่แต่งให้ สวยงามตรงนี้ เอาไว้อย่างนี้ก่อนครับตรงนี้เพราะว่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ทำตรงนี้ให้เลี่ยมอย่างเดียวใกล้บริเวณบ้านนะครับ จากรกๆก็ ตรงนี้จะเป็นกกแล้วก็น้ำขังนะครับก็เลย ไล่ดินจากด้านนู้นมาถมอัดไว้ตรงนี้ก็เป็นชั้นสามารถ ปลูกต้นไม้หรือว่า ตัดหญ้าดูแลอะไรได้ง่ายครับไม่เละละ นะครับแล้วหน้าน้ำก็จะขึ้นมาถึงนี่นะครับ นี่วันนี้น้ำขึ้นนะครับเนี่ย ตรงนี้น้ำขึ้น เห็นน้ำสวยเลยนะครับนี่ แล้วด้านนี้มองก็จะเป็น ทำเป็นกระพัก หลายๆชั้นนะครับเพราะว่าเดินขึ้นเดินลงไม่เหนื่อย จะตัดหญ้าหรือว่าลงมา เล่นกีฬาตีแบดอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ นี่ปรับภูมิทัศน์ วันเดียวครับใกล้ๆบ้านนะครับ เสร็จงานแล้วครับ